อินทรีหัวล้านสู้ห่านแคนาดา ใครจะเป็นเจ้าสังเวียนกันนะ ช่างภาพลิซ่าเบลโชคดีที่ได้เห็นการต่อสู้ระหว่างนกอินทรีหัวล้านและห่านแคนาดา เช้าวันหนึ่ง ในขณะที่เธอกำลังพักผ่อนหย่อนใจอยู่กับครอบครัวบนเกาะแวนคูเวอร์ ลิซ่าก็เหลือบไปเห็นนกอินทรีหัวล้านตัวหนึ่งที่ดิ่งตัวลงมาหาห่านแคนาดาที่ไม่รู้ไม่ชี้ โชคดีสำหรับทุกคนรวมทั้งเราๆด้วยที่ลิซ่ารีบคว้ากล้องมาไว้ในมือได้อย่างทันท่วงทีท่าทางเจ้านกอินทรีอาจจะอวดดีเกินไปสักนิดเนอะเปิดโอกาสให้เจ้าห่านลอดออกมาจากทางด้านล่างก่อนจะรีบหนีอย่างจ้าละหวั่น เจ้าห่านแสนฉลาดเนี่ยรู้ได้ทันทีว่าถ้าหากมันหนีลงน้ำแล้วแล้วก็มันจะได้เปรียบมากกว่ามันก็เลยรีบแจ้นไปลงที่สระบริเวณใกล้เคียงแล้วก็รอดไปอย่างที่คิดไว้จริงๆภาพสุดท้ายในซีรีส์ภาพนี้แสดงให้เห็นห่านว่ายน้ำอย่างอิสระแสนเบิกบานใจ ในขณะที่เจ้านกอินทรีต้องบินหัวล้านใสวิ่งท้องกลวงจากไปอย่างหดหู่ เพราะฉะนั้นทำอะไรอย่าประมาทนะจ๊ะจะได้ไม่ต้องเป็นเหมือนนกอินทรีหัวล้านใสวิ่งตัวเนี้ย